เปิดไมค์แล้วนะ
หืม
เปิดไมค์แล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าเหรอ
Hello ทุกคนคาบสุดท้ายแล้วลูกสู้ โทรศัพท์ไหวไหมตอนเนี้ย ชาร์จแบตไปประมาณสิบครั้ง สู้ สู้เว้ย <laughs> ที่ตาลีสู้ๆลูก <laughs> จริงๆไม่ใช่เป็นคลิปวิดีโอค่ะ <laughs> หยอกหยอกอ่ะที่รักคะ ใช้ชีท if clause ค่ะ ที่แจกให้ในห้องเลย วันนี้ขออนุญาต เอ่อ อัดคลิปนะคะ เพื่อเดี๋ยวเอาไป เอาไปลง YouTube เพื่อที่ให้เหลืออีกห้องหนึ่งเรียนด้วยกัน ก็สอนก็สอนเหมือนกันนี่แหละค่ะ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็มีหน้าที่เรียนแล้วก็เรียนไปเนาะ สู้ลูกไปด้วยกันนะคะ โอเค ชีทอยู่ในมือแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆดูหน้าที่เขียนด้วยเลขสี่ค่ะ exercise สี่ exercise ที่สี่ ครูจำได้ว่าห้องเราอ่ะยังไม่ได้ทำหลายส่วนเลย ไม่เป็นไร เดี๋ยวเก็บตกทีหลังได้ ขอแบบฝึกหัดตรงกากบาท ได้ยินเสียงชัดไหมคะเนี่ย พยักหน้าหน่อยลูก โอเค ขอบคุณค่ะ อ่ะ ไปดูหน้าสี่นะคะ ตรง exercise ที่สี่ ที่เขียนว่า choose the correct answer choose the correct answer ตอบข้อที่ถูกที่สุด โอเค ข้อหนึ่ง อ่า ข้อหนึ่ง เรารู้ว่ามันเป็นเรื่อง if clause เพราะฉะนั้น เอ่อ มันจะไม่ออกอันที่เป็นกฎเป๊ะๆ แต่มันจะไปออกส่วนที่เป็นรายละเอียดอะค่ะ เราเก็บรายละเอียดให้หมด อย่างข้อหนึ่งเนี่ยค่ะลูก มันมีคอมมาอยู่ แล้วมีคำว่า inform เห็นปะ inform ขึ้นต้นด้วย verb แบบนี้แสดงว่าเป็นประโยคคำสั่ง อ่า ประโยคคำสั่งนั่นแสดงว่าเหตุการณ์นี้กำลังเกิดขึ้นอยู่ อ่า ไม่หนึ่งก็สอง ถ้าไม่ใช่ if แบบหนึ่งก็ if แบบสอง เราจะท่องกันว่า if แบบหนึ่งใช้ verb ช่องหนึ่งหัวใจคือ will if แบบสองใช้ verb สองหัวใจคือ would นี่ไง if แบบหนึ่งเป็นไปได้ค่ะลูก มีความเป็นไปได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม งั้นถ้าลองดูประโยคนี้ข้อหนึ่ง ถ้าเด็กๆดูจาก choice แล้ว ถ้าเด็กๆ misbehave mis แปลว่าผิดพลาดค่ะ ถ้าเด็กๆเขาทำทำผิด อ่ะเขาทำประพฤติผิด หรือไม่ตั้งใจนู่นนี่นั่นให้ inform their parents ให้บอกพ่อแม่เขาเลย inform แปลว่าให้ข้อมูลค่ะ ให้บอกพ่อแม่เขาได้เลย นั่นแสดงว่าเหตุการณ์นี้อาจจะบอกหรือไม่บอกก็ได้ ข้อหนึ่งเป็น if แบบหนึ่งค่ะ เป็น if แบบหนึ่งค่ะ รู้ได้ไง เพราะมันขึ้นต้นด้วย verb ไงคะ เป็นประโยคคำสั่งไงคะ ทันไหมลูก สู้หน่อยนะ อ่ะ ไม่ไหว ไม่ไหว เดี๋ยวลดให้ก็ได้ สามสิบ ข้อไม่ไหว เดี๋ยวลดให้ <laughs> เหนื่อยมาทั้งวันแล้วอ่ะรู้ เออสงสาร <coughs> เอออ่ะกลับมาที่ข้อหนึ่งของเรา มันเป็น if แบบหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยคำสั่ง คำสั่ง เอ่อ ถ้าไม่แน่ใจให้ตัด choice เรารู้มาว่าข้อ B ข้อหนึ่งนี่อาจจะใช่ก็ได้ แต่ยูอย่าลืมว่า if clause มันควรจะมีคำว่า if ถูกปะ งั้นข้อ A ไม่น่าใช่ ข้อ B มันเปลี่ยนจาก if เป็น were ค่ะ แล้วมันเป็น if แบบสองค่ะ ฉะนั้นข้อ B ไม่ใช่ มาดูข้อ C ลูก มีคำว่า should ค่ะ should ไปแทนคำว่า if นี่แหละค่ะ ข้อ C mark ไว้หน่อยว่าเป็นไปได้ ข้อ D would อยู่ๆจะมา would ได้ยังไงอ่ะ ในเมื่อมันไม่มี if อ่ะ มี if ฝั่งหนึ่ง would ต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่ง อันนี้ if ก็ไม่มีแถม would มาจากไหนก็ไม่รู้ ข้อนี้ตอบ ข้อ C เก่งมาก ข้อ C ค่ะ เพราะว่า if มาแทน เอา should มาแทน if ค่ะ แล้วที่สำคัญนะลูก เอา should มาช่วยแล้ว misbehave ต้องเป็น verb in นะคะ ย้ำเลยว่าเอา should มาช่วย verb ต้องเป็น verb in ค่ะ misbehave ก็เลยไม่เติมอะไรเลย ต่อให้ ต่อให้ประธานข้อนี้เป็น the child เด็กคนเดียวก็ตาม should the child misbehave เหมือนเดิมค่ะ โอเคนะ แต่ว่าถ้ามันเปลี่ยน เปลี่ยนจาก should เป็น if แล้ว children เป็นเอกพจน์ เปลี่ยนประโยคข้อ C เปลี่ยนเป็น if the child misbehave ต้องเติม s ค่ะ เพราะมันเป็นเอกพจน์ไง แต่อันนี้เอา should มาช่วยลูก misbehave ก็เลยใช้ verb infinitive ได้เลย ผ่านนะคะ ข้อสอง เห็นหัวใจไหมคะ if แบบสามใช้ had verb สามขีดเส้นใต้เลยลูก had not got ค่ะ hadn't got หรือ gotten ก็ได้นะคะ ได้ทั้งสองสำเนียงเลย had not got หรือ had not gotten อ่า เป็น if แบบสามใช้ had verb สามหัวใจคือ would have verb สามจำได้ไหม ได้อยู่ if แบบสามใช้ had verb สามหัวใจคือ would have verb สามตอบข้อ ข้อ A ทันไหมคะ would have would never never have been ข้อ B ก็ไม่ได้ มันเป็นคำที่ใช้คู่กันนะคะ ข้อสาม provided provided ก็คือคำว่า if สอนไปแล้วคำนี้ Charles จุดจุดจุดอ่ะแล้วมีเครื่องหมายคอมมาแสดงว่าข้างหลังต้องเป็นหัวใจค่ะ would travel would travel เป็นหัวใจเป็นตัวกำหนดเลยค่ะ ใส่หัวใจที่ would ค่ะลูก เป็น if แบบสองใช่ไหม if แบบสองใช้ verb ช่องสองหัวใจคือ would ข้อนี้เลยต้องหา verb สองค่ะลูก ตอบข้อ A เจอไหมคะ have ผันเป็น had have ผันเป็น had ข้อ B ไม่ได้สอน จะเอาข้อ C กับข้อ D dog มาใส่ก็ไม่ได้ในเมื่อ provided เท่ากับ if ไปแล้ว if กับ would จะไม่อยู่ด้วยกันค่ะ ข้อ สี่ เลย อ่า ขึ้นต้นด้วย were แบบนี้ ขึ้นต้นด้วย were แบบนี้ แสดงว่าเป็น if แบบ สอง if แบบ สอง ใช้ verb ช่อง สอง were the rain to continue ฉะนั้นหัวใจคือ would เฉยเฉย would เฉยเฉยตอบข้อ B boy พูดคนเดียวอะเนี่ยเหตุผลหนึ่งที่รู้สึกว่า ไม่อยากสอน real time เท่าไหร่เพราะก็ไม่ต่างกันปะวะระหว่างอัดคลิปกับสอน real time อะไม่มีใครตอบอะไรเลยอะ สู้ลูก สู้ลูก เราไม่คุยเดี๋ยวมันเดี๋ยวหลับนะ เดี๋ยวหลับนะคะ ครูก็จะหลับตามเราแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะคะ แคปจออยู่ <coughs> โอ้ยช้า สัญญาณเน็ตยังชัดเจนไหมคะ ถ้าไม่ไหวบอกเลยนะคะ เพราะว่าเน็ตช้ามากเลยอะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มาดูต่อลูกข้อห้า ข้อห้า เอ หัวใจอยู่ไหนนะ Mother could have more time for the race if if อยู่ตรงกลางนั่นแสดงว่าประโยคข้างหน้า จะต้องมี will would can could shall should ข้อนี้ไม่เจอ would ไม่เจอ will แต่เจอ could ค่ะลูก เจอ could ค่ะ ลูกใส่เครื่องหมายลงไปว่า could เท่ากับ would could เท่ากับ would will would can could ใช่ไหมคะ will เป็น would เหมือน verb หนึ่งไป verb สองอ่ะ งั้น can ไป could เหมือน verb หนึ่งไป verb สอง ในเมื่อมันเป็น could แล้วลูกแสดงว่าอีกฝั่งเป็น verb สอง ข้อนี้ตอบอะไรเหมือนกันคะ had เหมือนกัน had เหมือนกันข้อ B ค่ะ ข้อหกจ๋า ข้อสี่ตอบ B boy ค่ะ ข้อสี่ตอบ ข้อ ข้อห้า B boy ข้อแรกตอบ C ค่ะ หนึ่งตอบ C สองตอบ A สามก็ A สี่ B boy ห้า B boy เดี๋ยวเอาคำตอบอย่างเดียวนะลูก ฟังคำอธิบายด้วยนะ ถ้าเดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวครูอัพ YouTube ไว้ให้ โอเค ข้อ หก ต่อเลยค่ะ If your parents had given up นี่มาแล้วขีดเส้นใต้เลย had บวก verb สาม had verb สาม เป็น if แบบ สาม หัวใจคือ would have verb สาม would have verb สาม ตอบข้อ D dog D dog